สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง Skeleton System หรือว่าระบบโครงกระดูกนะคะ ค่ะ ระบบโครงกระดูกเนี่ย มนุษย์เรามีกระดูกทั้งหมด 206 ชิ้นค่ะ โดยโครงกระดูกจะแบ่งออกเป็น Axial Skeleton หรือกระดูกแกนมี 80 ชิ้น Appendicular Skeleton หรือกระดูกระยางมี 126 ชิ้นค่ะ กระดูกแกน แบ่งออกเป็น Skull 29 ชิ้น Thoracic Cage 25 ชิ้น Vertebral Column 26 ชิ้น Appendicular Skeleton หรือกระดูกระยาง ทำหน้าที่ช่วยพยุงร่างกาย รักษารูปร่างให้ทรงตัวได้ เป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นต่างๆ ประกอบไปด้วย Shoulder girdle Upper extremity Pelvic girdle และ Lower extremity ค่ะ กระดูกแกนชิ้นแรกนะคะ เราจะพูดถึง Skull มีทั้งหมด 29 ชิ้นค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย Cranium 8 ชิ้น Facial bone 14 ชิ้น Ear ossicle 6 ชิ้น Hyoid bone 1 ชิ้นค่ะ เรามาดูกันที่ Cranium นะคะ Cranium เนี่ยประกอบไปด้วย Frontal bone หรือกระดูกหน้าผากค่ะ Parietal bone กระดูกด้านข้างศีรษะค่ะ Occipital bone กระดูกท้ายทอย ซึ่งประกอบไปด้วย Foramen magnum เป็นทางผ่านของก้านสมองและไขสันหลัง Temporal bone หรือกระดูกขมับ ซึ่งประกอบไปด้วย Petrous portion เป็นที่อยู่ของหูชั้นกลางและหูชั้นในค่ะ Sphenoid bone กระดูกรูปผีเสื้อ จะมีแอ่ง sella turcica เป็นที่อยู่ของ pituitary gland ค่ะ Ethmoid bone กระดูกส่วนบนของช่องจมูก เป็นทางผ่านของ olfactory nerve Facial bone กระดูกใบหน้า มีทั้งหมด 14 ชิ้น ประกอบไปด้วย Nasal bone กระดูกสันจมูก Lacrimal bone กระดูกข้างแอ่งน้ำตา Zygomatic bone กระดูกโหนกแก้ม Inferior nasal concha กระดูกภายในจมูก Vomer เป็นผนังกั้นจมูก Maxilla ขากรรไกรบน Mandible ขากรรไกรล่าง Ear ossicle กระดูกหูชั้นกลาง ประกอบไปด้วย Malleus Incus Stapes Hyoid bone กระดูกโคนลิ้น จะรูปร่างคล้ายเกือกม้า เป็นกระดูกชิ้นเดียวของร่างกายที่ไม่ได้ติดกับกระดูกชิ้นใดเลย Thoracic cage ประกอบไปด้วย Rib กระดูกซี่โครง มีทั้งหมด 24 ชิ้น 12 คู่ Sternum กระดูกกลางอก มี 3 ส่วน Manubrium Body Xiphoid Process Vertebral Column ประกอบไปด้วยส่วนคอ Cervical มีทั้งหมด 7 ชิ้น Thoracic ส่วนอก มีทั้งหมด 12 ชิ้น Lumbar ส่วนเอว มีทั้งหมด 5 ชิ้น กระดูก sacrum และ coccyx หรือว่ากระเบนเหน็บและก้นกบนะคะ กระดูกก้นกบเป็นชิ้นกระดูกเล็กๆ ที่อยู่บริเวณส่วนปลายของกระดูกสันหลัง และเป็นกระดูกส่วนที่รับน้ำหนักของร่างกาย เวลาที่เรานั่งกับพื้นหรือเก้าอี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพูดถึงกระดูกรยางค์ Appendicular Skeleton กระดูกรยางค์บนประกอบไปด้วย Clavicle กระดูกไหปลาร้า Scapula กระดูกสะบัก Humerus กระดูกต้นแขน Ulna กระดูกปลายแขนด้านใน Radius กระดูกปลายแขนด้านนอก และ Carpal bone หรือกระดูกมือค่ะ Carpal bone นะคะ มีทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ คือ Carpal มี 8 ชิ้น Metacarpal และ Phalanges ค่ะ Carpal เนี่ยประกอบไปด้วย Capitate Trapezoid Trapezium Scaphoid Hamate Pisiform Triquetral Lunate ต่อไปนะคะ กระดูกรยางค์ล่าง Pelvic girdle หรือกระดูกเชิงกราน ประกอบไปด้วย Hip bone 2 ชิ้น Sacrum 1 ชิ้น Femur กระดูกต้นขา เป็นกระดูกที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย Patella กระดูกสะบ้า Tibia กระดูกหน้าแข้ง Fibula กระดูกน่อง และ Tarsal กระดูกเท้า